หุ้นไทยที่ปรับตัวร่วงลงมาหนักในช่วงที่ผ่านมานี้นะครับ ก็มีคำถามกันเยอะครับว่าจังหวะตรงนี้เป็นจังหวะที่น่าสนใจในการเข้าซื้อมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทั้งซื้อหุ้นโดยตรงหรือว่าซื้อกองทุนหุ้นไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันกับคุณทิพวดีอภิชัยศิรินะครับ ผู้จัดการกองทุนอาวุโสของบลจ Asset Plus นะครับ อยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ถ้าเราเห็นนะคะจากวิกฤตนะคะในทุกๆ ครั้งก็จะมีโอกาสสำหรับผู้ที่มองเห็นเสมอนะคะ ดังนั้นในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ ตลาดหุ้นไทยทรุดตัวลงมาจากปัจจัยแล้วก็ sentiment ในต่างประเทศ เรามองว่าเป็นโอกาสของนักลงทุนหรือเปล่าคะ หรือว่ายังคงเป็นความเสี่ยงที่ต้องจับตาคะ
อ่าแน่นอนค่ะ พอที่ตลาดปรับตัวลงมานะคะ หลักๆรอบนี้ก็เป็นปัจจัยภายนอกซะส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งปัจจัยของเราเองก็ไม่ใช่ไม่โดนกระทบ อาจจะโดนบ้างในแง่ของกำไรที่ปรับตัวลดลงนะคะ ทำให้ index ปรับตัวลงมา แต่พอถึงณเลเวลที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ต้นๆเนี่ย เราเชื่อว่าเป็นจังหวะที่น่ากลับเข้าซื้อตลาดหุ้นไทยค่ะ
ครับ เรามองกรอบการเคลื่อนไหวของหุ้นไทยหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ เพราะว่าจริงๆก็มีปัจจัยที่มันยังไม่จบไม่สิ้นจากทางฝั่งของต่างประเทศที่ยังต้องติดตามต่อเนื่องอยู่ด้วยเหมือนกัน
จริงๆตอนแรกเนี่ยคนส่วนใหญ่จะมองว่าโอกาสว่าหุ้นไทยปีนี้เนี่ยมีโอกาสแตะพัน พันแปดร้อยจุด ซึ่งทางทาง Asset Plus เองก็ก็มองใกล้เคียงกันนะคะ แต่พอคราวนี้เนี่ยเนื่องจากเรื่องของ inflation เรื่องของต้นทุนที่ปรับเพิ่มขึ้น แล้วก็รวมถึงเศรษฐกิจโลกเนี่ยทำให้
ครับ
เรามีการปรับกำไรคาดการณ์ของบริษัทจดทะเบียนลงนะคะ จากกรอบตอนนี้เนี่ยต้นปีเรามองกำไรอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ ตอนนี้กำไรของดัชนีน่าจะอยู่ที่แถวประมาณหนึ่งร้อยสองนะคะ ฉะนั้นกรอบของ
อืม
Index ที่เราต้องบอกว่าสบายใจในปีนี้ก็คือประมาณช่วง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุดถึงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ ถ้าเรามองเนี่ยนะคะ ปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนล่ะคะสำหรับตลาดหุ้นไทย เรามองปัจจัยไหนเป็นฟันเฟืองในการที่จะขยับทำให้ดัชนีนั้นมีความน่าสนใจบ้างคะ
โอเค แน่นอนนะคะ ปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายๆประเทศเนี่ยเขาฟื้นจากโควิดก่อนเรา เราฟื้นตัวค่อนข้างช้ากว่า ฉะนั้นโมเมนตัมในการฟื้นตัวเนี่ยเรายังถือว่าค่อนข้างดีกว่าหลายๆประเทศนะคะ โดยเฉพาะใน จี ดี พี ของไทยเนี่ยน่าจะดีกว่าปีก่อน ซึ่งมีไม่กี่ประเทศที่ปีนี้น่าจะเติบโตดีกว่าปีก่อนหน้านะคะ ปัจจัยขับเคลื่อนแน่นอนเรื่องของภาคการเปิดประเทศนะคะ ภาคของการท่องเที่ยว domestic consumption ที่จะกลับมานะคะ อันนี้เป็นปัจจัยหลักที่เราคิดว่าจะเป็น driver ของปีนี้ค่ะ
อืม ครับ ซึ่งถ้าดูกรอบการเคลื่อนไหวจริงๆก็อาจจะไม่ได้ถือว่ากว้างมากนักเนี่ยนะครับ ถ้ามองกันแถวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ย อัพไซด์จริงๆก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นการเลือกหุ้นอาจจะค่อนข้างสำคัญมากสักหน่อย หุ้นลักษณะประมาณไหน หุ้นธีมไหน หุ้นแบบไหนที่น่าจะมีโอกาสเติบโตได้ดีในปีนี้ครับ
คือต้องบอกว่าแน่นอนเราเน้นเรื่องการเลือกหุ้นมาตลอดนะคะ แล้วอย่างปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าหุ้นใหญ่มาแล้วนะคะ เพราะว่าคนกลัวเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยคนไปหลบในหุ้นถูกกัน แต่ปีนี้เนี่ยปัจจัยที่คนกลัวมากที่สุดคือเรื่องของ recession ฉะนั้นเนี่ยคนจะไปหลบในหุ้นที่ต้องบอกว่ากำไรแข็งแกร่งแล้วก็เติบโตแล้วมีการโอกาสปรับประมาณการได้สูง
ครับ
กลุ่มที่เราเห็นก็จะเป็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเป็นหลักนะคะ ที่ลิงก์กับเรื่องของภาคที่เราพูดไปแล้วเมื่อกี้เรื่องของการเปิดประเทศเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ domestic consumption ค่ะ
อืม
ค่ะ เรามีกองทุนแนะนำที่จะให้นักลงทุนได้ไปศึกษาเพิ่มเติมกันไหมคะ
จริงๆกองที่แนะนำมากเลยแล้วเข้ากับธีมในปีนี้ก็คือตัว เอ เอส พี เอส เอ็ม อี นะคะ เน้นลงทุนในหุ้น Mid Small Cap นะคะ ก็ปีนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่ตั้งกองมาเนี่ยดัชนีต้องบอกว่า ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยดัชนี flat นะกองเราได้กำไรปีละประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ
ครับ
ก็เป็นกองที่ต้องบอกว่าเน้นเรื่องของการโฟกัสการเลือกหุ้นจริงๆนะคะก็อยากจะให้ลองไปศึกษาดูค่ะ
อะฮะ ผันผวนเยอะไหมครับในช่วงที่ผ่านมา
ช่วงที่ผ่านมาต้องบอกว่ายังไงก็มีความผันผวนนะคะ แต่สามแต่เราก็พยายามปรับพอร์ตให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะคะ ถ้าความผันผวนเยอะเราก็อาจจะถือเงินสดเยอะหน่อย แล้วก็ไปหลบในหุ้น
ครับ
defensive บ้าง ซึ่งปีนี้ก็เป็นธีมที่เราทำนะคะ เน้นหุ้น growth แล้วก็ แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงในหุ้นที่มันเป็น defensive cash flow นะคะ
โอเคได้ครับก็เป็นหนึ่งทางเลือกให้กับนักลงทุนนะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณทิพดีนะครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ